อู้โขโขไม้ไม้ไผ่เล่นล่ำ ปอต นี่นี่นี่ สุดยอดหลายสุดยอดหลายมาฮอดกลางโขเลยเฮ็ดโยมแบบนี้ฮะนะเบิ่งไปฮะนะวาบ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  โอ้ โห เสียวได้เป็นแต่ย่านตกน้ำนี่นะ โขนี้นี่นะเป็นไม้ไผ่ไม้ไผ่บ้าน แล้วก็เอาไม้สังไผ่แล้วก็ไม้อันน่ะ ไม้ตันนี่นะมาผสมเข้ากัน เป็นโคข้ามโหย จากหน้าทงทางหลังเฮ้าไปหาหน้าทงทางหลังทางหน้าหน้ายุทงทางหลังเฮ้านี่แหละทัดเข้าไปก็เป็นบ้านบ้านนาปอดเฮ้าหนะ แล้วแล้วกะโคแห้งนี้เฮ็ดโคเพื่อจะออกไปให้ไปหน้ามาแต่บ้านและสิไปหน้าฮะนะ ความสูงของโคนี่ก็ประมาณสิบเมตรพอได้แต่หน้าหนำขึ้นมาหาโค โอ้สูงสมควรได้ โอ้เซลสมควรได้เพราะว่าเป็นโคไม้ไผ่ไม้ไผ่ <laughs> ไม้ไผ่เล่นล่ำนี่นะความสูงมันก็สูงเติบนี่ โอ้ตัว ส่วนหลายบ้านค่อยนี่ก็นิยมพากันเฮ็ดโคข้ามโหยข้ามหองแบบนี้ เขตบ้านค่อยหนนะเพราะว่าโคแบบนี้มันเฮ็ดง่ายเฮ็ดง่าย โคนี่กับประชาชนเฮ็ดเองได้ ประชาชนระหว่างหน้าทงนี้กับหน้าทงนั้นเพลอเคยเที่ยวหน้าระหว่างทงหาทงแล้วก็มาเฮ็ดซอยกันหนนะบ่แม่นถึงขั้นหมดบ้านได้เฉพาะประชาชนเขตเหอหน้าเขตหน้าทงนี้เฮ็ดโคนี่นี่นะ มีหลายแห้งโขโขแบบนี้มีหลายแห้งอยู่บ้านคอย สวยสวย ในที่สุดก็ปลอดภัยทุกคน
ใช่
หาเห็ดที่เราเยี่ยมเนี่ยเยี่ยมเนี่ย อืมโอ้ตัวนั้นดอกเยอะแท้ ได้บ่ได้สำนีบ่
อืมได้แบบนี้นะ
มื้อเช้านี่ก็ได้หลายบ่
ไม่ได้ไปหา
โอ้ผู้สาวหาเฮ็ดตาผู้เลอว่างๆก็มาซอยผู้สาวหาเด้อเด้อ ไป หาบอลเลอร์เด้อ
หามาใส่โอ้ย
หาได้จากชั่วโมงหาจากชั่วโมง
เจ๊กแล้วไม่ได้บางโมง
มาหามันนี่ป่ะเจ้า
โตตบ
มาหามันนี่ป่ะ
เออบ่เข้าไปผู้พี่เลย
เออ นั่นนะ
ตัวไปทางเลิกเดี๋ยวนี้นะตัวไป
เอาหน้าเอาเท่นี่
เออ
เราจะอันนั้นเอ็ดเวเพลว่านเวเพลแล้วเอามามาอันนั้นนะเฮ้ย้
โอ โอเคจ้ะโอเค
ไปก็ก็ไปก็ เอาหามาดิเนาะ
เฮ็ดไปเลยเดี๋ยวนี้นะเฮ้ย มัดเบ็ด โอ้เบ็ดทองมั้ย โอ้แต่จะมีเห็นฮอตเบ็ดอันนี้นะ
อืม งักงะ เนาะ นี่
อยู่ล่ะ
อืม
อือหือหน่อยเรียวโลเลยนะ เอ้าพี่เลิศโตไปเซอร์เบสนะ
เขาเชื่อ เขาเล็กน้อยเชื่อ
เออเฮ็ดเธอเด็กหน่อยบ่
อืม
เออ เอาขี้กระเดิน พอเลอได้ไปเซอร์นะ เออเฮ้ยเขียวไปเซอร์โตได้สักคือมีไป
ส่ง ส่งตัวนั่นแหละ
เอา
ส่งตัวน้อยนั่นแหละ
เออ
อืม
นอนหน้าพี่ประจำบ่
มันนะคืนนอนคืนเฮา
เออ อืม มามาแต่สิเลอ
มาแต่เลี้ยงงู
เออได้พี่เลอได้มานะ
ไม่ได้เพื่อสามสิบเข้า
เออสิเลอเบิ่งเด้ติบเข้า เออสารหักแล้วมื้อกี้นี้บ่
เออ
ฝามันบ่หรือว่าติบมันอันนี้นะ
ติปมัน
โอ
ฝ่ามันยังแค่ได้สาร
้ ยังสิยังสิมีอีโซนหนึ่งเนาะประกอบเฮาเดียว
เออมีแหละ มีฝ่ามีติป
อืม เอาโง่ตัวนี้เป็นบ่เฮ้ยคือไส้ออกก้นนี่นะ
เมียนบ่นะ
เอาไปจับได้บ่ลองมึงดู
ได้เลยมันสิลาบโง่ตัวนี้
โง่หลักบ่
น้ำมันนะน้ำมันมัน
นี่คือน้องมันอย่างนึงเนี่ยเลยเนี่ยเนาะ ถ้าว่ามันอ้อฮอดขั้นนี้แล้วเขาดึงอ้อจะว่าได้นะเฮ้ยเนาะ
เล็กเลยได้อยู่มันก็แน่นอยู่
เหนา มันเหนามันจะป่วย
โอ้แต่หึงแล้วเจ้ามันอ้อแล้วจ้ะ
เบิ่งโง่กับแข็งแห้งอยู่ได้น่าจะเป็นน้องมัน
มันเหม็นละ เหนามันจะป่วยโอ้ละ
โง่เพิ่นรู้รู้ได้อันน่ะประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วล่ะน้องมันล่ะมันบ่ออกมาหั่นนะพอดีมันหาก็ออกมามื้อนี้ข้อยคิดว่าไส้โง่ ย้อยซะดอกนะโง่ตัวนะ ข้อยคิดว่าไส้มันย้อยแท้จริงบ่แม่นมันรู้รู้ล่ะพอดีน้องมันออกมาตำหลังหั่นนะน้องโง่นะคือสิบ่เป็นเพราะเบิ่งโง่ก็แข็งแห้งอยู่ มีแบ้จักโตลบหมดนะ
ติปไป
แบ้สิบปลายโง่กะเลงบ่
เลี้ยง
โง่จักโต
โง่หกตัว
เออควายเด้
ควายหกตัว
ควายหกโตโง่หกโต แบ้สิบปลายพวกเลงได้จักปีละแบ้นะ
ปีเดียวนะ
เออ กว้างไว้อีหลีเนาะ กินข้าวกับพี่เลอ ข้าวกับป่นปลา เออนะคล้องพี่เลอวะของห้องอันนี้นะของผาเนาะ
ของพาตะเหลียว
ของผาตะเลว เพิ่นมักสอนแต่ได้ไร เบิ่งเดี๋ยวสิพาเลาะเบิ่งอันน่ะบ่อนเพิ่นสารตุ้มเป็ดตุ้มไก่ เนาะ น้อยน้อยเธอเลอว่าน้อยสิพันเนาะ ถ้าว่าเพลอจะได้ก็สั่งได้ น้อยสิพันอยู่เขตบ้านเฮานี่นะนี่ ย่างโกไก่ ฮะหน่วยสิบพัน โอ้เพิ่นขังเป็ดน้อยไว้นี่นะ เพิ่นขังเป็ดน้อย ปิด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  แล้วก็เลี้ยงหมูพร้อมเนาะ เออ คอไก่พี่แล้วห้างแท้ มีมีย่านเขาไปมางัดเอานี่นะ เออใครแน่อยู่เขตนี้เนาะปลอดภัย อันนี้ข้อไก่เพิ่นข้อไก่เพิ่น เออ นี่เทงเพิ่น ยามดำหน้าผู้บ่จึงได้นอนหน้าหรือว่าเดี๋ยวนี้ก็นอน
นอนอยู่เดี๋ยวนี้มื้อแรกนี่ก็นอนคือกัน
เออมือนอนมือเฮาบ้านเนาะ
มื้อแรกนอนมื้อเฮา
พอดีเฮามาฮอดเทงเพิ่นแล้วเฮานางพักผ่อนเพิ่นล่ะอันน่ะเอามาแต่งลงมาเฮากินนะอืม อืม เฮ็ดพี่โล
ข้าม
เอาเอาไปเพิ่นนี้นะ
เอามือยอมเสื้อดำ
โอ้เบอร์ข้ามที่เฮาเอาไปมักล่ะย้อมเสื้อขาวเป็นเสื้อดำนะบ่
เออ
เออมักจักมือ จึงสิย้อมได้นะ ฮอดบ่สองอาทิตย์
เอามือแล้วก็โกนจึงย้อม
เออ นับตั้งแต่เป็นเบอร์มันนี่จนสิเป็นสีย้อมเสื้อนี่ สองอาทิตย์ได้ย้อมบ่
ได้ย้อม
เออ ปูประจำเนาะ
อืม
เออ แต่ละปีก็ย้อมบ่
ย้อม
เฮาเด็ดแนวนี้มันยังสิโป้งไหมบ่เรื่องมันแนวเรื่อง
ยังละโป้ง
เออ คนผู้ไทยบ้านคอยสิมักนุ่งเสื้อดำหม้อ ลาก้อนสิเป็นเสื้อดำหม้อนี่ต้องเอาเบอร์นี่เบอร์ข้ามนี่นะนี่ ไปมาร์กไปมาร์กเสื้อหม้อ หรือว่ามาร์กเสื้อกระถังก็ได้เพื่อมันเป็นน้ำดำออกมา แล้วจึงไปย้อมเสื้อเสื้อขาวแต่กาบ่ดำถึงดำปลึดได้ดำพ่อเป็นเขียวๆแบบนี้ฮะนะ ดำก็ดำบ่แห้ง เฮ็ดพี่เลอขึ้นกกมาสิดาบ่ สิเลอมาสิดาได้บ่ เออแซ่บบ่ มีญาติตกบ่ มีญาติตก เอ
อยู่วันอย่างนี้ฟูกาฟูมาสีดาก็อยู่สบายอยู่
อ โถ สิเลอกินมึงดูเฮ้อเบิ่งดูฮะนะ
อืม
อืมแซ่บบ่
แซ่บนั่นแหละ
กินแนวเลอบีบีเบิ่งดู โอ้มันอยู่มันอยู่ในฮั่น
อืม มากิน
เอ อคล้ายๆคือกันกับมักกะถินบ่รสชาติมันนะแต่ว่ามันสิเยอะกว่าฮั่นเนาะ
ได้เลย กินหวานมันมัน
เออมันเด้เฮาแกะออกมามันสิเหลือซำนี้แล้วก็ เด้ อืม แซ่บได้เป็นหวานๆมันๆคือกันกับมะตาลนี่แหละแซ่บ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  ตอนนี้อะนะ ชาวบ้านดาบ้านนาฟอดกำลังพากันยางเข้ามาแต่หน้าเด้ กำลังยางเข้ามาแต่หน้า เดี๋ยวสิไปถามเพิ่นว่าเพิ่นได้พี่เลยได้มากินแรงมื้อนี้ โอ้เป็นตะโมนไทยเสงโหแซวแซวเสียว่าแต่หายแต่หน้าก็มีห้อยยิ้มเป็นตะโมนอะไรได้ โอ้ตัวนะ นะพวกทหารเพิ่นบักหลายๆยางมาตำหลัง ได้พี่เลยได้มานี่นะเบิ่งเยี่ยมได้
มันได้ไปเลยมีไปเลยได้
มาแต่ด่านมามาใช่เหรอ
มาแต่หน้านี่นะ
เอ อ โอ้มาแต่หน้าบ่เฮ้ย
เออมาแต่หน้าเฮ้ย้
โอ พายกระเป๋าพี่เลยนะเฮ้ย
โอ้ยติบเข้าติบน้ำเฮ้ย
เออสิเลยเยี่ยมได้ดู
หมูมีไรเฮ้ย
เออ
ขอกินอยู่พี่เฮ้ย
โอ้พี่เลยอันนั้นนะ
โอ้ยแกงให้ตับแกงหน่อไม้ให้กินพอได้ยกเข้าห้องมื้อแรงเฮ้ย
เออ เอามาแต่หน้าได้พี่เลยมาเบิ่งดู
มีแต่ข้าวได้
สิเลย มีสิบเข้าโอ้
อืม
สิเลยไข่ไข่เบิ่งดูกระต้ามีมีพี่เลยเอออย่ามาได้เห็ดต้า
มาลัดท้ายเอาคนมาแตหน้า
ได้พี่เลยได้มานะ
อึดแล้ว ได้เฮ็ดตาบเว้ย
สิเลยเยี่ยมได้เยี่ยมได้เบิ่งดูได้หลายบ่ พี่เลออันนั้นเฮ็ดพี่เลออันทำอิฐนะโอ้โหงามเยอะแท้เนาะ
เฮ็ดเพิ่งอันนี้ก็ดี อืม
สิเลอเฮ็ดทราบนะ
นะอยู่พี่
เออเสื้อถงล้างเลี้ยวเรียบร้อย
เรียบร้อยละเมื่อ
ฮอตเทิร์นละแกงรถเอ
เยอะเมื่อแล้วก็เสื้อหม้อแล้วแหละ
อ พายพี่เลอติดเข้า ได้หิ้วถงพร้อม
ใช่เลย
หายางรถดิน โอ้เจ้าได้ซักไหมขั้นเถาพร้อมบ่เดี๋ยวนี้นะ
เออ
เออ
ไม่พอ
เออ
มัน ขัดหัวเข้า
ไปตั้มโคนี่นี่เฮ็ดเอาเลยซะ
ใส่กว่านี้แหละ
เออฮะ จะปีละอายุนะ
แปดสิบเจ็ด
แปดสิบเจ็ดปี เออ มาแต่หน้าบ่
เออมาแต่หน้า
ได้ได้พี่เลอมาแต่หน้านะ
ได้เพ้อตรงนั้นละตรงนั้นละ
สิเลอเยี่ยมเยี่ยมเด้ โอ้ถงติบเข้าเจ้าได้ได้พี่เลอ
ได้เลย
สิเลอ
ตุ้มเป้าเอามือเอา
โอ้ตุ้มเป้าบ่
เออมือซื้อเป็ดน้อยนี่
เออ
ท่านได้ซื้อ
ได้ตุ้ม
เอาคัก
ได้พี่เลอ
ได้หน่อไม้ต้มนะ
ได้หน่อไม้ต้มเออเห็ดตาบมีได้ปะ
ตอบได้กินมาแล้วเช้าได้หมูนึง
เออ สิเลอได้เผอข้อง สิเลอมาเบิ่งดู กระต้าพี่เลอ ฮะ มาอื้อ แล้วก็พี่เลอนั้นนะ
แกงเห็ดตาบ
แกงเห็ดตาบเออ สิเลอมาแต่หน้าบ่ได้พี่เลอมา
ได้ได้
กระแตบพี่เลอเสนั้นนะ
<laughs> กระแตมาแต่บ้านบึง
สิเลอโอ้ เอาเอาไปพี่เลอนี่เพื่อสั่งนะ
โอ้ยไปเฮาเขา
โอ
เขาสร้างเลยจะได้กบไก่
้ น้อยเท่าเลอซ้ำนี้นะ
สิบพันกีบ
โอ้สิบพันโอ
เออ
้ สำหรับคลิปนี้ขอจบสำนี้ก่อนเด้อ ขอขอบเจอหลายๆที่ส้มแต่ต้นจนจบขอขอบเจอขอขอบเจอ